สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเก็บเห็ด
สวัสดีค่ะพ้อกันอีกกับช่องออนซอนอีสานอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาเก็บเห็ดพี่น้อง ฝนก็ตกตกนี่ล่ะ แนวมักเนาะ ตกกับบ่ย้าน อ่ะมึงสภาพค่ะไปะเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดกันค่ะตามมาเนาะค่ะ โอ้ยน้ำ ตกอยู่เบิดคืนพี่น้องฝน น้ำท่วมทางเบิดละทางเขาไป ทางเขาป่าเห็ด อ่ะ ระวังเด้อระวังเด้อ อ่ะพี่น้อง ว่าแต่ยางเขาป่ากับหมาแล้วค่ะนี่เห็ดละโงกเนาะเห็นบ่ค่ะนั่น เห็ดละโงกไข่มันสอง สองไข่สองดอกซะมันกำลังใหญ่พอดี กำลังใหญ่พอดีค่ะ ฮะ โอ้ดอกงามหลายค่ะ ดอกงามหลาย เห็ดละโงก ฮะ นี่ค่ะ อ่าสองดอก มาแล้วมาแล้ว อ่ะได้แล้วค่ะพี่น้องพอแล้ว สองดอกงามๆนี่ค่ะ อ่ะ มันถือฝนบานงามหลาย สองดอกสองดอกหมาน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  ไปไปหาอีก อ่ะ ใส่ไหมโอ้นั่นดอกหนึ่งดอกหนึ่ง อ่ะ ออกดอกเดียวบ่มันมีหมูมันบ่ หมานหมานหมานพี่น้อง เดี๋ยวทั้งหัวนอ พ่ออีกแล้วค่ะนี่ค่ะเห็ดละโงกแดงค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกแดงเห็ดละโงกเหลืองนั่นแหละอันเดียวกัน พ่อดอกเดียวนึง นะ ดอกงามๆฮะฝนเห็ดถึงฝนก็สิมุนมุนเนี่ย อันนี้เห็ดอีตันพี่น้อง เห็ดอีตัน เห็ดแดงเห็ดแดงค่ะ อีตันเห็ดแดง คือสองดอก ดอกงาม พอได้เอามีดมาตัดขามันเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไข่เห็ดระโงก ระโงกแดงระโงกเหลือง อ่า มาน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  ไผเบิ่งกระตาเบิ่งได้บ่นั่นเออกำลังได้ อันนี้เห็ดหลังแหล่พี่น้อง จนว่าบานเกือบว่าเฒ่าพุ่นละ อ่ะอันนี้เห็ดหลังแหล่เด้อ ถือฝนเข้าละ อืม อ่ะพ้ออีกแล้วพี่น้อง สามดอกเรียงกันงามหลายสีขาวสีแดง ไข่มัน มันละโงก ตัดขามัน อ่ะ มานมานมานค่ะมานมาน โอ้ยฝนตกกับใจรักเนาะแต่เฮาเนาะ ปลาเห็ดพี่น้องให้ปลาเห็ด ฝนก็ตกตก ไป หาต่อค่ะพี่น้อง อันนี้เห็ดลังแหล่พี่น้อง ดอกงามหลาย ดอกหนึ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดลังแหล่ นะ อันเขาเอิ้นว่าเห็ดเบื่อกินบ่ได้พี่น้อง
ไปขายปลา
ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วค่ะ ฝนตกแห้ง ฝนตกบ่บ่เซารินๆมาตลอดเรื่อยๆแห้งแหน่รินแหน่ อ่ะ มื้อนี้ก็สิสรุปผลงานเนาะค่ะเนาะหมานบ่พี่น้องหมานบ่ อ่ะเห็ดรวมแล้วค่ะเด้อเห็นเห็ดรวม อ่ะ มีเห็ดระโงกระโงกขาวระโงกแดง มีเห็ดปวกตาบมีเห็ดไข่เห็ดปวกไข่ เห็ดหลังแหล่พี่น้อง เห็ดหลังแหล่ เห็ดกอเห็ดแดงเห็ดอีตันเนาะเห็ดเผิงนำ แกงใส่ผักติ๋วเนาะพี่น้องเนาะใหม่ๆนี่ แกงกินเว้นนี่กินเที่ยง อ่าได้เวลาแล้ว คนบ่มีมื้อนี้พี่น้องฝนก็ตกใจมักอีหลีค่ะ ใจบ่มักใจบ่รักนี่มาบ่ได้เด้ฝนตกแข่งฝนมา <laughs> นี่มากับแม่ เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอเนาะสิออกเมื่อเมื่อบ้านก่อนค่ะฝนบ่ทันได้เซาอยู่ แกงเห็ดกินใหม่ๆร้อนๆนี่ล่ะค่ะ แกงเห็ดรวมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ ค่ะ ถ้ามันมักก็กดไลค์กดแชร์ สนับสนุนเพจช่องออนซอนอีสานอาหารบ้านเฮาในเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะไปละ ไปเมื่อ